09ค่ะ
พี่หยวนก่อนพี่หยวนก่อนว่าทำไมวีถึง
พี่ก๊อฟ
ค่ะก็สำหรับโปรเจกต์ 609 นี้นะคะ คือตัวเขาเองเนี่ยอ่านนิยายนะคะ อ่านนิยายแล้วก็รู้สึกชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจ เพราะมันเป็นโลกคู่ขนานก็เลยไปเสนอทาง VTV ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็พอได้ยินพี่กอบเล่าเรื่องนะคะ มันก็จะเกี่ยวกับโลกคู่ขนานความแฟนตาซีอะค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับวายในประเทศไทยในตอนนี้นะคะ แล้วเราก็คิดว่าในการบุกตลาดในปีนี้ค่ะ เราต้องการสิ่งที่ใหม่ ๆ ให้กับแฟนๆ แล้วยิ่งได้ทางนักแสดงที่แบบมากฝีมือเนี่ยมา เราก็ค่อนข้างจะแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบทั้งทีมงานแล้วก็ทางนักแสดงแบบไว้ใจให้กับ VTV แล้วก็ยอมร่วมงานกับเรานะ
ตัวพี่ก๊อฟเองที่หยิบเรื่องนี้มาด้วยความชอบส่วนตัวเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบส่วนตัวเลยค่ะ คืออ่านแล้วแบบว่าอ่านแล้วอินมากค่ะ รู้สึกว่ามันเป็น
รู้สึกว่าตัวเองเป็น
พื้น <laughs> รู้สึกมันเป็นพื้นที่ทางจินตนาการของเรา รู้สึกว่า นอกจากมันมีความแฟนตาซี มีความลุ้นระทึก มีความรักโรแมนติกแล้ว สิ่งที่สำคัญรู้สึกว่ามันให้แง่คิดอะไรกับคนดูนะมันสิ่งที่มันเห็นมัน ทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมีทางเลือก การที่เราจะเลือกทางใดทางหนึ่ง มันมักจะมีผลกระทบทางใดทางหนึ่งกับอีกสิ่งที่เราไม่ได้เลือกเสมอ เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งเหล่านี้ มันก็เลยเป็นนิยายที่น่าสนใจ แล้วก็น่าทำเป็นซีรีส์เพราะว่าถ้าทำเป็นภาพเนี่ย มันน่าจะได้ภาพที่ตื่นตาตื่นใจสวยงามด้วยค่ะ
พี่ก๊อฟคะที่เลือกเป็นโอมฟลุ๊คมาเปิดตัวทีหลังนี่คือยังไงคะเห็นแบบประกาศซีรีส์มาก่อนแต่เพิ่งมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับที่เป็นคู่โอมฟลุ๊คค่ะ
ทำไมต้องประกาศที่หลังใช่ไหมคะ เราก็ต้องการให้ทุกคนแบบว่าสนใจเนาะ
แล้วได้ผลใช่ไหมได้ผล
มันก็ได้ผลนะ <laughs> ก็คือเรารู้สึกว่า ซีรีส์วายปีนี้มันเยอะมากใช่ไหมคะ แล้วในการที่เราจะทำซีรีส์วายเรื่องแรกเนี่ย แน่นอนความน่าสนใจของเรื่องแล้วเนี่ยก็ต้องมีความน่าสนใจของนักแสดง และกิมมิคในการที่เราจะทำยังไงให้คนสนใจโปรเจกต์เรานะซึ่งแน่นอนกิมมิคหนึ่งตรงนี้เราติดต่อโอมฟลุกเรียบร้อย แต่เรารู้สึกว่าถ้าประกาศเลยเนี่ยมันก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งใจเก็บเอาไว้นะฮะเป็นก๊อกก๊อก เพื่อจะได้มีลำดับในการโปรโมทให้มีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
แล้วที่บอกว่าตัวแสดงเนี่ยค่ะต้องการแบบว่าคนที่แบบมีประสบการณ์มากอะไรเงี้ยทำไมถึงเลือกเป็นน้องฟลุ๊คกับน้องโอมอะคะ
คือเรื่องนี้คือเรื่องนี้นะครับ
พี่โอค่ะ มาเลย
<laughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของโลกคู่ขนานนักแสดงต้องเล่น2โลกแล้วก็ทั้ง2โลกเนี่ยมี character ที่แตกต่างกันดังนั้นนักแสดงที่ต้องเล่นนะครับต้องเป็นนักแสดงที่เก่งมากแล้วเราก็รู้สึกว่าในบรรดาคู่วายต่างๆนะจริงๆเราสนใจร่วมงานหลายคู่แต่ว่าคู่น้องโอมน้องฟุกเนี่ยเราแอบจับตามองกับพี่คอปมานานแล้วรู้สึกว่าถึงเวลาละเราอยากเห็นน้อง ไบรท์หรือว่าฉายแสงในฐานะของนักแสดงอีกคู่หนึ่งของวงการเนี่ยครับซึ่งจริงน้องเขาก็ มีบทบาทที่ท้าทายมากมากแล้วแต่ว่าในบทนี้เรามั่นใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ไว้ใจให้กับทาง Audis Entertainment นะครับได้ จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อจะพิสูจน์ฝีมือไม่ใช่แค่น้องโอมฟุกแต่ทุกๆคนนะครับต้องเล่นเป็น2 character 2โลกทั้งหมดเลยครับ
แล้วเคยร่วมงานกับฟลุกมาแล้วค่ะเราก็มั่นใจค่ะมั่นใจว่าน้องฟลุกยากแค่ไหนก็ทำได้นะ
ทำได้
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
น้องโอมด้วยทุกคนด้วย
ใช่นะคะเรารู้สึกว่า
พี่ก๊อฟมั่นใจสุดในฉากไหนครับ
อะไร
มั่นใจสุดในฉากไหนครับสำหรับฟุก
น้องฟลุกเหรอครับที่มั่นใจที่สุดในฉากนั้นมันไม่ฉากมันทั้งเรื่องเพราะว่าน้องฟลุกต้องเล่นเป็น
2 character
2โลก2 character
โอมฟุกกด
จะมีทั้งเรื่องนี้คือน้องๆต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งบทที่เป็นครบรสนะครับทั้งรสแบบโรแมนติกจิ้นแบบวายก็ยังมีอยู่แบบดราม่าเข้มข้นก็ยังมีอยู่แบบตลก comedy ก็ยังมีอยู่ครับในเรื่องนี้ครับ
สำหรับพี่ก๊อฟมองยังไงกับ love scene ของคู่นี้ครับเพราะว่าสำหรับพี่ก๊อฟเองก็ love scene ของเราก็หนักหน่วงอยู่
อะไรนะคะ
love scene สำหรับเรามองยังไงกับคู่นี้เพราะสำหรับการฝีมือเราก็หนักหน่วงอยู่
love scene ของเราหนักหน่วงอยู่
อ๋อแน่นอนนะคะว่าในทุกๆแพลตฟอร์มมันก็จะมีเรตติ้งของตัวเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะทำงานกับแพลตฟอร์มไหนตอนเราทำหนังทำซีรีส์ทำละครใช่ไหมคะเราก็ต้องเคารพกติกาของแพลตฟอร์มนั้นๆและทาง VTV ก็ให้เรตติ้งเรามานะก็บอกว่าต้องอยู่ใน rate เท่านี้เท่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูว่าความเหมาะสมของ rate ที่ทาง VTV กำหนดสำหรับเรื่องนี้มาเนี่ยคืออะไรแล้วเราก็ต้อง support ตามนั้นนะคะ
แล้วก็ในเรื่องนี้ก็ love scene จะมีความเนื่องจากว่าความรักของทั้งคู่ครับมั่มวิวเป็นความรักที่สวยงามมากดังนั้นฉาก love scene ก็จะไม่ทำออกมาเป็นเชิงอนาจารแต่ว่าจะออกมาเป็นงาน art แล้วก็แสดงถึงความรัก
สวยๆสวยๆรักๆค่ะ
แง้มได้ไหมว่าเป็น love scene ใน way ไหนครับ
อ่ะน้ำย่อย
ก็ชื่อเรื่อง Bedtime Story นะคะ ก็อยู่บนเตียงนะเนี่ยค่ะ
ก็คือไม่มีศูนย์ใช่ไหมเหลือแต่6กับ9หรอหรือว่าไง
เอ้ย ตัดสูตรออกเลยเหรอคะ
แรงมาก ต้องจินตนาการเอาเองนะคะ
อ่ะฟุกลูกอ่ะเข้ามา
มาอมกับฟุกมาหน้าเลยลูก
ยังไงคะโอมฟุกคู่เรากดดันไหมคะ
ชงมาขนาดนี้แล้ว
มา
กดดันไหมคะกับเรื่องนี้
ครับ ก็ คือกดดันในแง่ที่แบบอยากจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับเหมือนที่พี่ๆทุกคนเขา
อืม
ตั้งใจกันทำงานครับผม
ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับ VTV แล้วก็ Audit ด้วยนะครับผมแล้ว
ครับ
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากอย่างที่บอกว่าเป็นโลกคู่ขนานที่แบบท้าทายบทของพวกเราไม่ว่าจะเป็นแบบทุกๆคนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ก็อยากให้น่าติดตามกันน่าติดตาม
บทของโอมเป็นยังไงบ้างคะ
บทของผมจะรับบทเป็นมั่มครับมั่มก็จะเป็นเรียกว่าไกล character หน่อยจะเป็นหนุ่มเพลย์บอยที่แบบว่ามีความ bad หน่อย มีความแบบว่าเอ้ยไม่เอาไหนเป็นคนที่ไม่เอาไหน
เราเลยใช่ไหม
ต้องให้เป็นคนตอบแล้วแหละครับ ครับก็จะมีความแบบว่ามีความหนุ่ม bad boy หน่อยอะไรครับผม
ส่วนของฟุกในเรื่องนี้ก็จะรับบท อันนี้ก็คือจะแตกต่างจากทุกเรื่องเพราะว่าในเรื่องนี้จะเป็นแบบหนุ่มวัยทำงานแล้ว แล้วก็ของฟุกเนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องแบบสองโลกดังนั้นเหมือนที่พี่ก๊อฟบอกเมื่อกี้ครับว่า character มันจะต้องมีแบบสองแบบคือโลกคู่ขนานกับโลกแห่งความเป็นจริงอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้ก็คือการบ้านอย่างหนึ่งของฟุกแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยเพราะว่าไม่ใช่แค่ฟุกคนเดียวคือทุกคนก็คือต้องเล่นเป็นสอง character เหมือนกันทั้งกลุ่มเพื่อนแล้วก็ทุกๆคนเลยอะไรเงี้ยครับ
อย่างของฟุกอะค่ะที่พี่ก๊อฟบอกว่าแบบมั่นใจในตัวฟุกมากเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาอันนี้คือรู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกดีใจครับขอบคุณพี่ก๊อฟที่ไว้วางใจครับผมก็จะพยายามไม่ทำให้ผิดหวังครับผมก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ครับ
ครับพัตเตอร์ค่ะพัตเตอร์
ครับ
พัตเตอร์ในเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรคะ
พอรับบทเป็นพี่วีครับ น่าจะแก่สุดในเรื่อง <laughs> ใช่แล้วก็เป็นผู้จัดการร้านเหล้าครับ ใช่ ซึ่งดีเลย
แสดงว่าต้อง dark มากเลยใช่ไหมครับเตอร์
ก็เป็นตัวแทนของสมรสเท่าเทียมแล้วกันครับ เรื่องนี้ก็ตั้งใจอยากจะมาจอยกับ WeTV แล้วก็กับอุโยแล้วก็พี่กอบด้วย ก็อยากจะเป็นตัวแทนสื่อสารในเรื่องของสมรสเท่าเทียมให้ได้เคลียร์มากขึ้นครับ แล้วก็เป็นตัวแทน LGBT
บทนี้ไม่มีในนวนิยาย
บทนี้ไม่มีในนวนิยายนะครับ ก็นวนิยายรู้สึกจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ใช่ ตอนนี้ก็คือเขียนขึ้นใหม่ เป็นมุมมองของความรักในเพศที่ 3 ด้วยครับ ยังไงก็ฝากให้ติดตามด้วยครับ
น้องๆครับ ได้ครับก็เคนเรื่องนี้เป็นรับบทเป็นอั๋นครับ ก็จะเป็นคนแบบว่า bad bad หน่อยครับ ก็ค่อนข้างจะพลิกบทบาทจากที่เรื่องก่อนหน้าไปครับก็ เรียกได้ว่ารับบทเป็น ลูกคนรวยแล้ว <laughs> แต่ถ้าไม่ทำตัวแย่หน่อยก็แต่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ร้ายแบบว่าร้ายจ๋าขนาดนั้นครับมันก็จะมีเหตุผลที่เขาร้ายเหตุผลที่เขากระทำความแบบ action ต่างๆ ที่อาจจะดูไม่ดีแต่ว่าลึกๆเขามี background ของเขาอะไรประมาณนั้นครับ
ได้ครับ ครับก็สำหรับเคนนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นโจอี้นะครับโจอี้เป็นคนที่แบบว่า เป็นกาวใจของเพื่อน คือถ้ามีแฟนหรือมีเพื่อนถ้าต้องเลือกก็อาจจะต้องเลือกเพื่อนก่อน คือเป็นคนที่แบบรักเพื่อนมากๆอยากให้เพื่อนๆแบบดีกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นถือว่าเป็น character ที่ตรงกับตัวเรา
ครับ
ต้องผมเอาสาวๆกันเหรอ
ครับต่อไปครับ ก็จะรับเป็นบทปิงนะครับ เป็น
แล้วก็มิมี่ค่ะรับบทเป็นนุกค่ะ
เป็นลูกน้องของพี่มัมแล้วก็เจ้าของร้าน
ก็คือท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดก็มาผ่อนคลายที่พวกเราแล้วกันค่ะ
ครับ
เนี่ย
เอมี่นะคะรับบทเป็นมิ้นท์ค่ะ เป็นน้องสาวของพี่มัมนะคะ แล้วก็เป็นแฟนของพี่ดิวด้วยค่ะ ก็จะมีความ ต้องแย่งชิงกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่ชายก็รักแต่ว่าแฟนก็รักเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เรื่องนี้พี่ก๊อฟบอกว่าอยากให้ผู้หญิงเนี่ยมามีบทบาทในซีรีส์วายมากยิ่งขึ้น ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ อยากจะสนับสนุนเรื่องนี้นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับโปเต้นะครับ ก็รับบทเป็นเกมครับ เป็นเพื่อนสนิทของมั่มครับผมก็ จบที่คณะเดียวกัน แล้วก็สนิทกันมากๆไปไหนไปด้วยกันตลอดครับ มีเรื่องก็มั่มจะคอยช่วยเหลือตลอดเลยครับผมขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมทอมนะครับรับบทเป็นพี่ต้นนะครับ เป็นหัวหน้าเชฟที่ผับของมั่มนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ปรึกษานะครับในหลาย ๆ เรื่องครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคำปรึกษาจากพี่ต้นเนี่ยจะเป็นยังไงจะส่งผลยังไงกับเรื่องบ้างนะครับขอบคุณครับ
ฝากเลยนะครับ ผมตัวแทนฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝาก 609 Bedtime Story ด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าเข้มข้นแน่นอนนะครับ จากนวนิยายจากแฟนๆนะครับผมก็
ครับก็ฝากด้วยครับ เพราะว่าทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจการทำงานเต็มที่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็พวกเราก็จะตั้งใจ ทำการแสดงให้ ออกมาให้ดีที่สุดครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ 609 Bedtime Story ครับ
เจอกันครับ
insert เดี๋ยวขอโอมฟุกก่อนเนาะ เดี๋ยว insert ก่อน
อ๋อวงรวมก็จะโอมคู่ก่อน
ใช่ใช่ เดี๋ยวถ่ายรวมนักแสดงรูปหนึ่งก่อนค่ะ ถ่ายรวมเลย
เดี๋ยว insert เสร็จแล้วก็
อ่ะจอ